เครื่องมือพิเศษชุดนี้จะมีแบบปาดชาม Honda หรีด 4 วาล์ว nmax pcx นะครับนี่จะเป็นแบบปาดชามนอกแล้วก็ชามในนะครับ จับปาดหน้าได้ทั้งหน้านะครับ ได้ทั้งหน้าเลยนะครับ แล้วก็ แบบ จับฝาสูบ ปาดฝาสูบรถ2จังหวะนะครับ พวกแดดพวก KR พวกเทน่าพวกนี้นะครับ แล้วก็แบบปาดชาเอ้ยไม่ใช่แบบปาดฝาสูบรวมรุ่นนะครับ เป็นแบบรุ่นที่1นะครับ จะมีจับพวก Sonic CBR KSR Wave 110i Scoopy pcx 150 MSX Wave 125 พวกนี้นะครับ Mio Spark 110 Smash พวกนี้ครับ พร้อมบูท รุ่นต่างๆนะครับ บูทแล้วก็น็อตนะครับ อันนี้จะเป็นของลูกค้าจังหวัด ฉะเชิงเทราอำเภอ บางปะกงนะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ รอ ใช้งานได้เลยนะครับ ส่วน ช่องทางการติดต่อทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR Racing Tool นะครับแบบจับปาดฝาสูบ แกนปาดบ่า แบบจับปาดชาม เครื่องมือถอดเฟืองโซ่เล่าลิ้น และเครื่องมือพิเศษต่างๆ สอบถามทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างได้เลยครับ ขอบคุณครับ